สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศช่วงบ่ายของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2566 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30% ของพื้นที่ มีลมตะวันตกเฉียงใต้ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสค่ะ พยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้า ในช่วงวันที่ 22-23 มิถุนายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20% ถึง 40% ของพื้นที่ ในช่วงวันที่ 24-28 มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60% ถึง 80% ของพื้นที่ค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง มีลมตะวันตกเฉียงใต้ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-37 องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากการเกิดฝนฟ้าคะนอง สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน